ดินฟ้าอากาศแล้วแต่เนาะ คงจะถ้าเซาตกก็จะโอเคเลยค่ะ ถ้าตกแฮงไปกว่านี้ก็ถือว่าบ่รอด นี่ข้าวนาออนจันทร์เด้อนี่ ดูท้องฟ้า สวยงามบ่เพื่อนๆ ท้องฟ้าก็สวยงามเนาะ ก้อนเมฆ น้ำมาหลายแฮงเพื่อนๆ น้ำมาหลายเด้อจ้า มาเบิ่ง อุ้ย ปลาตัวใหญ่มากเลย บวนจั่วๆ เลย นี่นะ ดินฟ้าอากาศแล้วแต่เนาะ คงจะถ้าเซาตกก็จะโอเคเลยค่ะ ถ้าตกแฮงไปกว่านี้ก็ถือว่าบ่รอด งามบ่จ้า เอาคลิปข้าวนาเขียวขจีมาให้ชมเด้อจ้า นี่ลมพัดเย็นสบายเนาะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะ จริงนะคะเพื่อนๆ นี่ออนจันทร์พามาชมนะจ้า เห็นบ่ ออนจันทร์ดีแก้วก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีจ้า ดีแก้วนะจ้า นี่ พามาเยี่ยมมาชม เห็นบ่ น้ำหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ น้ำหลาย นี่ข้าวนาออนจันทร์เด้อนี่ ดูท้องฟ้า สวยงามบ่เพื่อนๆ ท้องฟ้าก็สวยงามเนาะ ก้อนเมฆ งามบ่จ้า เอาคลิปข้าวนาเขียวขจีมาให้ชมเด้อจ้า นี่ลมพัดเย็นสบายเนาะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะ เพื่อนเห็นบ่ค่ะ นี่ น้ำเต็มเลยจ้าพี่น้อง น้ำเต็มเลยจ้า เห็นบ่ค่ะ น้ำมาหลายแฮงเพื่อนๆ น้ำมาหลายเด้อจ้า มาเบิ่ง อุ้ย ปลาตัวใหญ่มากเลย บวนจั่วๆ เลย นี่นะ ชีวิตเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเด้อจ้านี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ <coughs> พี่น้อง แต่ว่าฝนตกมาแฮง น้ำก็มาหลายขนาดเลยจ้า ดู อันนี้ เขาจะรอดบ่จ้า อันนี้ ตัวนี้มาแล้ว น้ำมาแล้วนี่ นี่บ่เป็นหยังจ้าพี่น้องเอ้ย ถ้าส่ำนี้บ่เป็นหยังเด้อค่ะ ส่ำนี้โอเคอยู่นะจ้า เพราะว่าออนจันทร์ดีแก้วก็ใส่ข้าวเม็ดสั้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นทนน้ำอยู่จ้าพี่น้อง ดีจ้า พี่น้อง แต่ว่าฝนตกมาแฮง น้ำก็มาหลายขนาดเลยจ้า ดู ชีวิตเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเด้อจ้านี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ออนจันดีแก้วน้ำเริ่มลงมาแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าจะรอดหรือบ่รอดก็บ่ฮู้เด้อเนาะ เอาแลเอาแต่ออนจันดีแก้วน้ำเริ่มลงมาแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าจะรอดหรือบ่รอดก็บ่ฮู้เด้อเนาะ เอาแลเอาแต่ดีแก้วนะจ้า นี่พามาเยี่ยมมาชมเห็นบ่น้ำหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ น้ำหลายธรรมชาติว่าเนาะฝนฟ้าอากาศเนาะ เขาก็เปลี่ยนแปลงไม่หยังบ่ได้จ้ะพี่น้อง ฝนมาแห้งก็ <coughs> สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ นี่ฝนตกมาน้ำก็มาแล้วเนาะ ลงมาหาเขาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ธรรมชาติว่าเนาะฝนฟ้าอากาศเนาะ เขาก็เปลี่ยนแปลงไม่หยังบ่ได้จ้ะพี่น้อง ฝนมาแห้งก็เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำเยอะเลยนะจ้า นี่วันจันทร์ดีแก้วพามาชมเด้อค่ะ ชม พามาชม นี่ สวยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ข้าวนาสวยงาม ก้อนเมฆสวยจังเลย มาเยี่ยมมาชมนะจ๊ะ งามบ่จ้า เอาคลิปข้าวนาเขียวกะจีมาให้ชมเด้อจ้า นี่ลมพัดเย็นสบายเนาะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะ น้ำก็มาหลายจ้ะพี่น้องเอ้ย น้ำทุ่งนาออนจันทร์บรรยากาศท้องฟ้าด้วยเนาะ เห็นบ่ค่ะ <coughs> สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ นี่ฝนตกมาน้ำก็มาแล้วเนาะ ลงมาหาเขาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ พามาชม นี่ สวยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ข้าวนาสวยงามดีจ้า ธรรมชาติว่าเนาะฝนฟ้าอากาศเนาะ เขาก็เปลี่ยนแปลงไม่หยังบ่ได้จ้ะพี่น้อง ฝนมาแห้งก็ วันจันทร์ดีแก้วก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดี น้ำก็มาหลายจ้ะพี่น้องเอ้ย น้ำทุ่งนาออนจันทร์ธรรมชาติว่าเนาะฝนฟ้าอากาศเนาะ เขาก็เปลี่ยนแปลงไม่หยังบ่ได้จ้ะพี่น้อง ฝนมาแห้งก็ดีแก้วนะจ้า นี่พามาเยี่ยมมาชมเห็นบ่น้ำหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ น้ำหลายนี่ข้าวนาออนจันทร์เด้อนี่ ดูท้องฟ้า สวยงามบ่เพื่อนๆ ท้องฟ้าก็สวยงามเนาะ ก้อนเมฆ ดินฟ้าอากาศแล้วแต่เนาะ คงจะถ้าเซาตกก็จะโอเคเลยค่ะ ถ้าตกแฮงไปกว่านี้ก็ถือว่าบ่รอด ชีวิตเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเด้อจ้านี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ชีวิตเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเด้อจ้านี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ไปดีเด้อจ้า เบิ่งก้อนเมฆก้อนฟ้า ท้องฟ้าก็สวยงามอยู่เด้อเนาะ ท้องฟ้าสวยงามจริง บรรยากาศท้องฟ้าด้วยเนาะ เห็นบ่คะ อันนี้ เขาจะรอดบ่จ้า อันนี้ ตัวนี้มาแล้ว น้ำมาแล้วนี่ นาออนจันดีแก้วน้ำเริ่มลงมาแล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าจะรอดหรือบ่รอดก็บ่ฮู้เด้อเนาะ เอาแลเอาแต่น้ำบ่จ้า เอาคลิปข้าวนาเขียวขจีมาให้ชมเด้อจ้า นี่ลมพัดเย็นสบายเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ออนจันดีแก้วก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดี ก้อนเมฆสวยจังเลย มาเยี่ยมมาชมนะจ๊ะ ชีวิตเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเด้อจ้านี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ดีจ้า <coughs> สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ นี่ฝนตกมาน้ำก็มาแล้วเนาะ ลงมาหาเขาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ บรรยากาศท้องฟ้าด้วยเนาะ เห็นบ่คะ นี่บ่เป็นหยังจ้าพี่น้องเอ้ยค่ะ ส่ำนี้บ่เป็นหยังเด้อค่ะ ส่ำนี้โอเคอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าออนจันดีแก้วก็ใส่ข้าวเม็ดสั้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นทนน้ำอยู่จ้าพี่น้อง ดีจ้า ดีแก้วนะจ๊ะ นี่ พามาเยี่ยมมาชมเห็นบ่ น้ำหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ น้ำหลายนี่ เขาจะรอดบ่จ้า อันนี้ ตัวนี้มาแล้ว น้ำมาแล้วนี่ น้ำเห็นบ่ค่ะ นี่ น้ำเต็มเลยจ้าพี่น้อง น้ำเต็มเลยจ้า เห็นบ่ค่ะ ดีแก้วนะจ้า นี่ พามาเยี่ยมมาชมเห็นบ่ น้ำหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ น้ำหลายเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำเยอะเลยนะจ้า นี่ ออนจันดีแก้วพามาชมเด้อค่ะ ชมนี่ เขาจะรอดบ่จ้า อันนี้ ตัวนี้มาแล้ว น้ำมาแล้วนี่ น้ำเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำเยอะเลยนะจ้า นี่ วันจันทร์ดีแก้วพามาชมเด้อค่ะ ชมงามบ่จ้า เอาคลิปข้าวนาเขียวขจีมาให้ชมเด้อจ้า นี่ลมพัดเย็นสบายเนาะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะ น้ำก็มาหลายจ้าพี่น้องเอ้ย น้ำทุ่งนาวันจันทร์ดีแก้วนะจ้า นี่ พามาเยี่ยมมาชมเห็นบ่ น้ำหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ น้ำหลาย บรรยากาศท้องฟ้าด้วยเนาะ เห็นบ่ค่ะ ดินฟ้าอากาศแล้วแต่เนาะ คงจะถ้าเซาตกก็จะโอเคเลยค่ะ ถ้าตกแฮงไปกว่านี้ก็ถือว่าบ่รอด พามาชม นี่ สวยๆ นะจ๊ะเพื่อนๆ ข้าวนาสวยงาม ธรรมชาติว่าเนาะ ฝนฟ้าอากาศเนาะ